ฮัลโหลว่า
โหล เออ สองศูนย์สามอ่ะมึงทำเขียนบทนะ
ฮะ โอเคหัวข้ออะไรนะ
เออประวัติศาสตร์หนังอะมึงมึงทำได้ปะล่ะ
อืม สบายแค่นี้เองระดับกูแล้วจิบจิบ ยากว่ะ
มึงก็ทำไปดิมีโจทย์ไหมปะ
กูคิดไม่ออกแล้วเนี่ย
งั้นมึงพักไหม
มึง
ว่า
มึงเคยเห็น Vanilla sky ปะ
ก็เคยนะ
ที่ไหนวะ
ก็ที่เขาฮิตกันก็พวกภูเขาทะเลอะไรเงี้ย
เชีย มันต้องสวยมากแน่ๆเลย
ฮัลโหลเพื่อนอยู่ไหนเนี่ย
ก็อยู่ภูเก็ตว่ะ
ฮะ
ก็มึงบอกให้กูไปพักผ่อนนะกูก็บินมาเลย นี่มาแบบไม่ได้เตรียมอะไรมาด้วยเนี่ย
มึงกูให้มึงอ่ะไปพักผ่อนแบบนอนพักแล้วมึงไปทำหาอะไรที่ภูเก็ต
ไม่รู้อ่ะมึงก็แค่รู้สึกว่าต้องเป็นภูเก็ตอ่ะ กูก็มาเลยดิ
โอ๊ยมันต้องขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม กูว่ากูจะมาดู Vanilla sky แล้วก็หาแรงบันดาลใจเขียนบทต่อด้วยอ่ะ
แรงบันดาลใจ มึงไปไกลมากเลยค่ะ อีกสองวันนะส่งบทนะคะเพื่อน
เออทันน่ะจะรีบดูรีบกลับ
ฮัลโหลว่า
มึงกูหลงป่าว่ะ
แล้วตอนนี้มึงอยู่ไหนเนี่ย
กูก็ไม่รู้อ่ะกูเดินตามทางมาเรื่อยๆเนี่ยแล้วมันก็หลงป่าที่ไหนก็ไม่รู้อ่ะ แต่กูต้องสวมวิญญาณแบกิวว่ะ
มึงเพลอละเพื่อน แล้วตอนนี้เป็นไงบ้าง
แม่งต้นไม้ก็เยอะมดก็เยอะเนี่ยอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด ว้าว
เออเชี่ยมึงเป็นอะไรเนี่ย
แม่งลื่นอ่ะกูเอาไงต่อดีวะ
ระวังตัวด้วย เอ้ย ถ้ามึงหาทางออกไม่เจอมึงก็ออกทางเข้าดิมึง
มึงมึงยังมาเล่นอีกนะพอด
ตอนเนี้ย สมวิญญาณแวกิวดิมึง
แม่ง น่ากลัวว่ะมึง มึง กูจุดไฟยังไงวะกูจุดไม่ติดอ่ะ
ฝ้ายก็ใช้ไม้ขีดสิ
ไม่ขีดเหรอ เออวะ กูไม่มีไม้ขีดอ่ะ กูมีแต่ไฟแช็ก มันใช้ได้ปะวะ
ฝ้าย มึงมีไฟแช็กมึงก็ใช้ไฟแช็กสิ
เออเนาะ มึงกูจุดไฟติดแล้ว
อุ้ยดีใจด้วยมึง
อืม กูว่าต่อไปกูต้องหาอาหารเพื่อความอยู่รอดแหละ เชี่ยกูภูมิใจในตัวเองว่ะแม่งเอ้ย จุดได้ไงวะแม่ง เฮ้ยมึง กูเจอต้นขนมด้วยว่ะ
ฮะ มึงเพ้ออะไรปะเนี่ย
กูไม่ได้เพ้อมันเป็นต้นขนมที่แบบมีขนมออกมาจากต้นเลยเว้ย แบบมันมีเยอะด้วยอ่ะ กูควรทำไงกับมันดีวะ
เฮ้ย
กินแม่งเลยดีปะ
อย่าไปยุ่งกับมันนะมึง ฝ้ายมึงรู้ใช่ไหมเนี่ยใช้โทรศัพท์อะขอความช่วยเหลือได้นะ
เออว่ะ แล้วทำไมมึงไม่ได้บอกกูให้คนนี้
เอ้ากูจะรู้ได้ไงเห็นมึงอยากลองติดป่า หาแรงบันดาลใจไง
โอ้ยกูจะไม่ทัน Vanilla sky กูแล้วเนี่ย
ฮัลโหลว่าไงมึง
มึงกูไม่ทัน Vanilla sky ของกูอ่ะ
ไม่เป็นไรนะมึงเดี๋ยววันหลังอ่ะกูจะพามึงไป
แม่งกูมาทำอะไรวะเนี่ย
กลับมาไหมมึงเดี๋ยวกูอ่ะจะช่วยมึงเขียนบทเอง
อืม ถ้าวันหนึ่งกูไม่มีมึงอ่ะ กูจะอยู่ยังไงวะ
อะไรของมึงคะเนี่ย เมนมาเหรอถามจริง ไม่มีกูอ่ะก็ไม่ตายปะ
ก็กูเสียใจอ่ะ
เป็นไงภูเก็ตอ่ะ
เป็นไงล่ะมึงพายุแม่งเข้าอ่ะดิวันนี้เราสกายแม่งไม่อยู่จริง มึงหลอกกูปะเนี่ยพอส
ใครหลอกมึงกูไม่ได้หลอกเดี๋ยววันหลังกูพาไป
วันหลังเออวันหลังมึงพาไปเลย
ได้เดี๋ยววันหลังพาไป
อืม
อ้าวแล้วนี่ของอะไรเยอะแยะเนี่ยเต็มเลย
ก็มึงไม่ช่วยกูขนนะพอส
นี่มันใกล้แล้วนะใกล้จะหมดเขต
ก็มึงมึงจะให้กูขนแล้วมึงดูตัวกูด้วยกูหลังหักพอดี
อ่ะเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวกูพาเพื่อนมาแล้วกัน
อืม
แล้วเรื่องบทเป็นไง
เสร็จแล้ว
กูขอดูหน่อย
ระหว่างทางกลับกูนั่งปั่นยับเลย
กูขอดูหน่อยดิ
รอแป๊บ
แต่ดีไหมเนี่ยบทอ่ะฮะ
กูเขียนมาต้องดีอยู่แล้วไปไปดู
เชื่อใจได้เปล่า
เป็นไง
ก็ หลังจากที่มึงไปเนี่ย กูว่า